สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับ
อินค่ะ
แพทค่ะ
คุณย่าค่ะ
เย้ วันนี้เนี่ยเพื่อนๆมาเยี่ยมถึงบ้านเราทั้งที เราก็อยากจะเห็นว่าแบบเออแบบปกติแล้วเขามีเครื่องสำอางแต่งหน้ายังไงใด ๆ บ้าง แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยรู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาให้เพื่อนดูว่ามีอะไรบ้าง ใครมีอะไรกันบ้าง มาเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ อย่างแรกที่เราจะมาดูนะคะคือครีมกันแดด
เริ่มเลย
เออ เราต้องลงครีมกันแดดก่อน
ของนี้ขาวมากไม่รู้ทำไม ซื้อมาผิดเบอร์ <laughs> ลืมดูเบอร์ทุกคนแล้วมันแบบทาแล้วหน้าขาวแต่ว่ามันก็แบบพอดีพอดีอ่ะมันก็พอ
ของอะไรคะของอะไรคะ
ของแคนเมคค่ะ
ซ้ำไหมคะ
ซ้ำแน่นอน
เออซ้ำแน่นอน
แล้วเปลี่ยนเบอร์ไหม
เปลี่ยนเบอร์
เออต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
เราใช้ของ La Roche-Posay นะคะ นี่
เป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ดีมาก คือมันแบบมันซึมไวใช่ไหม แล้วมันหน้าไม่เหนอะแต่มันกันแดดได้ดีจริง
อ่
แต่ลาโรช
ต้อง
า
โพเซนี่ดังนะ
ซื้อ
แพงไหม
อืมอืมแพงไหมแม่ซื้อให้ไม่รู้อ่ะ
หลายร้อยอยู่
หลายร้อยอยู่
หลายร้อย
แต่ซื้อโปรที่วัดสันอะไรอย่างเงี้ยจะซื้อ
อืม
วัดเสมียนมีขายไหม
วัดเสมียนไม่มีมีแต่วัดสันค่ะ
มุกอะไรอะขำแห้งมากเห็นไหมคนนี้
ต่อไปนะคะ อันนี้ของเราเองทุกคน อันนี้คือ Her Highness เราซื้อหลอดพกพามาลองก่อน ตอนแรกเพราะปกติหนูเป็นคนที่แบบไม่ใช้กันแดดเลย เพราะว่ามันเหนอะ แต่ว่าเจอนี้แล้วจบเลยค่ะทุกคนต้องไปตำ
อืม ไม่เหนอะ
จิจิ๋วแต่แจ๋ว
รอบหน้ารอบหน้าต้องอันใหญ่
ถูก
จิ๋วแต่
แล้ว
เราก็เลยไปซื้อหลอดใหญ่มาแล้วทุกคนที่วัตสันเหมือนกัน
แจ๋ว
อื
มีโปรอยู่รีบไป
ม
ไปไป
ตำ
ตัวของหนูนะคะนี่เป็นอเนซ่าหลอดทาตัวนะคะนี่เป็นทาตัวส่วนของหนูทาหน้าใช้อันนี้ค่ะ
อันนี้ special นะเนี่ยใช้สองอัน
เออสองหลอด
เออ
คนอื่นเขาใช้หลอดเดียวกัน
คนอื่นเขาใช้อันเดียว
ก็อันนี้มันสะดวกไงนี่เห็นไหม
อ๋ออันอ๋ออันนี้คือทา
เป็นแบบ stick เลย
คือ
อันนี้
อ่
เปิดแล้วทาเหรอ
เคยเห็นใน TikTok เคยเห็นใน
า
TikTok แบบที่เขาทาอย่างเงี้ยมันแบบเออ
เหนอะไหมคะเหนอะไหมคะ
เหนอะไหม
ไม่มีเหนอะค่ะสบายหน้าสบายหน้า
มันไหม
เออ
มากซ้ำแน่
ถามหมอ
ซ้ำเลย
เดี๋ยวลอง
สุดจัดคอนซีลเลอ
ได้ดีคะ
เอ
ร์
อ
นี่เราใช้เหมือนกันนะคะ
พิมพ์กับแพทใช้เหมือนกันเป็นของลาการ์ด
เราไม่ใช้คอนซีลเลอร์ แต่ว่าเราแบบใช้ cushion
นี่อันนี้เบอร์ศูนย์ศูนย์นะคะ
อันนี้ศูนย์สอง
เป็นยังไงบ้างคะรีวิวด่วนเป็นยังไงบ้าง
ไม่ศูนย์หนึ่ง
อ่ามารีวิว
แต่แต่พิมพ์ศูนย์ศูนย์เป็นไง
มัน มันดีนะมันแบบ cover ได้ดีอ่ะ แบบมันปกปิดรอยนู่นรอยนี่ใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้
แสดงว่านอนดึกนะเนี่ย
นอนดึก
เออใช่
ใช่ไหม
นอนดึกเหรอ
นอนดึก
นอนดึกเหรอ
นอนดึกอยู่นะ
เอศูนย์ศูนย์หนึ่งก็คือรู้สึกว่าใช้ซ้ำแน่นอนเพราะว่ามันปิดแบบดีมากแล้วก็แบบ
อืม
สุดยอดอะมันคือมันนิบแล้วมันแบบไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรมัน
ตกล่องไหมคะ
ไม่ตก
ไม่ตกล่องด้วย
คือคอนซีลเลอร์อ่ะ ไม่ตกล่อง แต่เราเนี่ยจะเดินตกล่อง
อ้าวเฉยเลย
เพราะว่าเราเป็นคนซุ่มซ่าม
เราเราซุ่มซ่าม
เฉยเลย
เอ้าเราคิดว่าจะเล่นแบบตกหลุมรักอะไรอย่างงี้
เออไม่เล่นตกหลุมรักอะ
ไม่มีเดินซุ่มซ่าม
โอเค
แล้วแล้วคนที่ไม่มีนี่คือยังไงคะ
จบ คนที่ไม่มีนี่คือยังไงคะ
คือเราใช้อันนี้แทนค่ะทุกคน อันนี้เป็น cushion
อ่า
อื
คือตอนนั้นเราไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วเราเดินปุ๊บ
ม
แล้วเราก็แบบหา cushion อยู่ แล้วพอเราเจอนี้เราก็ลองแล้วแบบ เฮ้ยมันดีมาก
มันดื้อมาก
ดีเลยเห
ใช่คือ
ต้องจัด
รอ
แบบมันเนียนมากก็เลยแบบหยิบมาเลย
แพงบ้าประมาณ
ยี่ห้ออะไรคะ
แพงไหม
เท่าไหร่
ลูก
ไม่แพงค่ะถูกกว่าไทย
อื
ถูกกว่าไทย
ม
ยี่ห้ออะไรลูก
แต่
น่าจะเป็นของแอร์มีมีค่ะ
ทำไมไม่มี
เอ่อไม่รู้สิคะ
เขาหน้าใสอยู่แล้วไงเขาไม่ต้องใช้
เฮ้ยเขาหน้าใสอยู่แล้วไงเขาไม่ต้องใช้
ผิวดีสุขภาพเยี่ยม
โอเค ขอบคุณมาก
อะ palette palette เชิญ
เราเราไม่มีไม่มีเหมือนกันค่ะ
เราไม่มีอ่ะ
อ้าว
เทียนนี้
เราใช้มันของโอโปอ่านถูกไหมไม่รู้แต่ว่าเป็นเบอร์ศูนย์
นกโปะมัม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 
มามารูดบอย
Good boy good boy มัมมัม
กูดบอยมัมมัม
ไม่ใช่พอพอ โอเค เป็นเบอร์ศูนย์แปดนะคะ จริงๆที่บ้านมีเบอร์ศูนย์หนึ่งด้วย แต่ว่าชอบใช้อันนี้มากกว่าเพราะว่ามีความแบบเป็นสาวหวานแล้วแบบพอสอจีน dolly eye
เออสาวหวานใด
อะไรอย่างนี
สุดยอดนี่ของอะไรคะ
้ แบบ
เอ ดีบีโอ
ของ ใช่ โอ ดี บี โอ แต่ว่าเราอ่านว่าโอโปเพราะว่ามันง่าย
ๆอดบ
โอโป
โอโป
ซื้อซื้อไหม
ไม่ซื้อ
อ้าว
อ่ะ
หยอกซื้อสิทุกคนต้องไปตำนะคะทุกคนราคานักเรียนมากเราเคยเห็นแล้ว
โอเค ทุกคน คือ ใช่ อันนี้ซื้อมาได้ในราคา หกสิบเก้า บาท เพราะว่ากดโค้ดใน
โห
Shopee สุดแล้วคือมันกันน้ำกันเหงื่อกันทุกอย่างเลย
เยี่ยม
สุดยอด
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ
ร้องไห้ไม่ไหล
ไม่ไหล
แน่ใจนะ
<laughs> แน่ใจ
เออ
มั่นใจมาก
อันนี้นะคะเป็นลากะอันนี้เป็นแบรนด์ของเกาหลีอันนี้เราได้
อ่ะ เออ
เขามีทุกประเทศเลย
ญี่ปุ่นเขามีเขาแบบออกแนวอินเตอร์
ไม่เรา
go inter เวอร์
เราเราได้ฟรีมาอันนี้เพราะว่าเราซื้อลิปในแอปส้มแล้วเขาแถมมา
อุ้ย
โอ
คือจึ้งมากคือ้แบบซื้อลิปแบบในราคาแอปส้มแล้วคือ
ถ้าได้ฟรีก็ต้องแบ่ง
ไม่ค่ะ
เออ ถูกได้ฟรีก็ต้องแบ่ง
มันใช้ดีมากอันนี้ก็คือทาตาได้ทาแก้มได้นะคะแต่ว่าอันนี้เขาจะแบบออกแบบมาให้แบบพกง่ายมีสี
อืม
อื
เดียว
มดัดขนตาไหม
เออที่ขนตา
เรามี
โอ้ ทุกคนเราใช้แบบนี้ใช้ของ
มูจิ
มูจิ
ถูกต้องมาก
อื ม
ของอินอินไม่มีขนตา
มีไหม
เออแรงนะ
เซรั่มบำรุงขนตาเข้าได้นะคะ
มีเอาไหม
ไม่รู้ยี่ห้อแต่อันนี้ใช้ดีนะมันแบบ
เนี่ยเธอมันมี
แมคเคร
จีโน่แมคเคร
อีโนแมคเคร
ใช้ดีไหม
ใช้ดีนะ
แต่ว่าคุณคุณขนตาสั้นนะ
มันแบบ แต่ว่ามันมันพับเฉย
อ๋ออ๋อมันไอ้นี่ขึ้น
อ๋อ
ๆเพราะว่าไอเป็นคนตาอย่างนี้ไงมันเลยไม่เห็นแต่ว่าถ้ามีมันมี
ไป ไม่เขาเรียกว่าคนไม่มีขนตากันทั้งหลาย
โอ้ย
แหมค่ะ
จ้า อ๋อจ้า
อ๋อจ้า
แหมถึงจะเอาการ
ไม่คนขนตายาว
คือของเรานะคะ เป็นของมูจิใช้ดีมาก เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบขนตายาวแล้วมันก็ไม่หนีบหนังตาด้วย
ของเราอันนี้ของแม็กอันนี้ไปขโมยแม่มาค่ะสมัยแม่สาวๆ
ดี
ขโมยแม่มา
วันนี้แม่ก็ไม่ไม่มีใช้เพราะว่าเราไปขโมยมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อ
อ่า ซื้อคืนแม่ด่วนมูจิ มูจิหลักร้อยเองนะคะทุกคนแล้วมันคุ้มมากเพราะว่าแบบ
จริงจริง
มันแบบ
คือมันแบบขึ้นเลยอ่ะเคย
จริง
ใช่มันขึ้น
ใช้อยู่
จริง
เลยแบบครั้งเดียว
คือแบบปึ้งปึ้งเลยทุกคนมันปึ้ง
มันจะแบบ
กระพริบตาทีนึงอะหนาว
หนาว
เก็บมะม่วงได้อะกับพริบตาทีใช้ขนตาสอยมะม่วง
เก็บมะม่วง
คือถูกต้องมาก
อันนี้ออนเนเวอร์ไป blush blush
บรัช
อ่า
ทุกคน
แน่นอนว่าทุกคนใช้ยี่ห้อเดียวกัน
ใช่
อ่ะหนึ่งสองสาม
ลาตา
แต่เขามีอันเดียวหรือเปล่า
เดี๋ยวค่ะ
เรามีสามอันนะเนี่ย
โอ้
ขออนุญาตขออนุญาตเบะปาก
ไม่ยุ่ง ขออนุญาตไม่ยุ่ง
นี่มีของลาการแล้วก็มีเนี่ย
ขออนุญาตเบะปาก
โฟร์ ยู ทู อันนี้น่าจะเป็น
แต่ว่าแต่ว่าถ้าที่ว่าซื้ออันเดียวเพราะอะไร
feel แบบ matte
เพราะใช้อันเดียวแล้วมันจบทั้งตาทั้งแก้มทั้งปาก
เออใช่ทุกคนอันนี้คือแบบอุ้ยดีมากคือ
เฮ้ยมันดีนะ
แล้วทำไมของคนบางคนสีดำบางคนสีชมพูอ่ะ
มันแบบมันไปตามสี
ใช่อันนี้มันเปลี่ยนตามค่าพี
มันเปลี่ยนน้ำค่าปัดตามค่าพี
เอช ค่ะพี เอช แค่ไหนก็จะชมพูแค่นั้น
เอช แต่ว่าสีชมพูจะเป็นชมพูเลย
ใช่
ใช่
อันนี้สวยมากทุกคนต้องไปตาม
จริง
แล้วใช้ได้นานมากแล้วราคาย่อมเยาราคานักเรียน
ถูก
ไม่เชื่อว่าหลายคนน่าจะมีนะ
สบายกระเป๋ามาก
ขอร้อยขอขอพื้นที่อวดซื้อมาได้ในราคา ร้อยสามสิบเก้า บาท
เฮ้ยเธอเราซื้อเท่ากันเลย
สุดยอด
จริงไหมซื้อจากไหน
จริง แอปส้ม
ถูก
ของกาล่านะคะ นี
วิอัน
อ๋อ
่
นี้รุ่นใหม่ปะ
ที่มันเป็นบัตรเจลลี่เหรอ
บัต ไม่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็น feel matte matte แต่ว่ามันทาแล้ว matte มาก
รุ่นใหม่ปะ
น่าจะแต่มันเป็นแบบหมุนแล้วมันมีนี่ตรงก้นมันมีอันนี้ให้ด้วย
คือเราเราเคยไปลองมันดีมากเลย
มีลมก้นด้วยเหรอ
อืม ดีมากต้องตามนะคะอันนี้มาสคาร่า
มาสคาร่า อุ๊ย แน่นอน
ภูมิใจมาก
หนึ่ง
มาคาร่านี้
สอง สาม นี่ค่ะ
Maybelline นิวยอร์ก
Maybelline อันนี้กันน้ำสีดำอันนี้
อันนี้กันน้ำสีน้ำตาล
อันนี้ปัดแล้วปึ้ง
ปึ้งแล้วปึ้งอีก
จึ้งมาก อันนี้คือถูกต้องมาก อันนี้คือแบบเลิศ ทุกคนดู คือมันแบบ ทุกคนดูลุค คือมันสวยมาก คือมันปัดแล้วมันแบบ
ต่อขนตา
จึ้ง
ใช่แบบ
ใช่คือ feel ต่อขนตาเลย แล้วยิ่งใช้คู่กับแบบที่ดัดขนตาคือแบบ
ใช่
ถูกต้อง
ทุกคน
อันนี้แหละร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น
แต่ว่าอันนี้เป็นสีสีน้ำตาลเห็นไหมทุกคนสีน้ำตาล ใช้กับขนตาเราแล้วมันก็แบบมันก็คล้ายๆสีดำแหละแต่ว่ามันให้ความแบบไอ้นี่กว่าสว่างกว่าแล้วก็แบบดัดแล้วมันขึ้นเป็นเงาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นี่ เหมือนกัน
อ่ะแล้วไม่อินกับพิมไม่มีอ่ะ
ใช่
ก็ไม่มี
เขาไม่มีขนตากันค่ะเฮ้ย
โอ้ บูลลี่มาก
แหม นี่มีนะ ดู
ก็มีอยู่นะทุกวันนี้ขนตาเข้าตาตลอดเลยอะ
เออ
แป้งแป้ง
เรามี
อืม
แป้ง
อันนี้เป็นของ
อันนี้
Can Make ค่ะ ตอนแรกใช้ยี่ห้อนี้เลย แต่ว่าแบบเราไปซื้อมาตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นเหมือนกัน อันนี้คือแบบราคาถูกกว่าที่ไทยเยอะมากทุกคน ใครไปญี่ปุ่นต้องไปซื้อตาม
ใครไปญี่ปุ่นไปเลย
ไป ไปเถอะ
เราก็จะไปซื้อตามนะคะ
ไปเลย
นี่เป็น Can Make
อ่ะของน้องพิม
นี่นะคะอันนี้เป็น อันนี้แม่ซื้อมาให้อ่ะ มันคือยี่ห้ออะไรเบบี้
บาบา
มันเป็นของชิเชโดอ่ะ
ใช่ของชิเชโด
ของ
เป็นแป้งเด็กของชิเชโด
ฮีโร่ คือใช้ดีมาก ต้องไปซื้อตามกันนะคะทุกคน
เปิดให้ดูหน่อยมันเป็นสี
อันนี้ราคาย่อมเยามาก
แล้วมันแล้วมันเยอะ
นี่มันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่มันเยอะมากคือหมดทันที
แล้วมันให้เยอะมากทุกคนมันใช้คุ้มมากตอนแรกก็ใช้ทาแป้งทาตุดเด็กอย่างเงี้ย
เป็นแป้ง
มันแบบเบบี้มาอย่างเงี้ย แล้วคนบอกว่ามันจะอุดตันห้ามใช้
ใช่ใช่
ก็เลยไปดูมา ก็ได้ตัวนี้มานะคะ สุดท้ายลิปไหม
ลิปไหมโหลิปนี่มีเยอะอยู่
ลิป
ลิปเรามี
ใช้ปกติถึงสามอันมีปากเดียวนะคะแต่ว่าใช้สามอัน
โห นี่เอามาหมดเลยอะ
คือวันนี้เรามา
โอ้โห
อ่า ทุกคนรู้แล้วนะคะทำไมอินถึงไม่มีอย่างอื่น เพราะว่าอินเอาตังค์ไปซื้อลิปหมดแล้วค่ะ
ลิปมาถึงสามถึงสี่อัน
สี่อัน
เราไม่มีลิปบัตอยู่คนเดียวเลยอะ
นี่อินมีแต่ลิปบาสเพราะว่าเป็นติ่งบาสหรือเปล่า
เป็นติ่งบัตหมดเลยนี่ติ่งบัตไหม
ก็ติ่งอยู่แต่ไม่ใช่บีอัดนะ
อ่าแต่นี้เป็น บีอาร์
เออ
นะคะเป็นของ โฟร์ ยู ทู เป็นรุ่น โฟร์ ยู ทู Harder X เป็นของบัสเป็นพรีเซนเตอร์นะคะตัวตัวนี้ มีหลายเฉดสีให้เลือกเลยมีประมาณสิบเก้า สิบแปด สิบเก้า เฉดสีเลยค่ะ
ใช่ มีเยอะมาก
ทุกคนสามารถไปเลือกกันได้เลยว่าอันไหนเหมาะกับตัวเอง
แล้วมีอย่างหนึ่งก็คือพรีเซนเตอร์หล่อมาก
ใช่
ถูก
ถูกต้องส่วนนี้นะคะเป็น lip oil ของฟอร์กัส
เออ
อันนี้น่าจะมีกันหลายคน
ทุกคนมี
มีครบทุกสี
มีทุกสีทุกสี
ใช่ นี่ไม่มีตังค์ซื้อมาสองอัน
นี่เรายอมเขานะคะ
อืมทุกสี
ก็นี่นะคะลิปมัน
อืมเอาเอาลิปมันด้วยเหรอ
วัตสัน
เอาลิปมันก่อนละกัน
เอาไป
อันนี้
โอเคเริ่มเลย
ซื้อที่บิวเทียมแบบซื้อกับเพื่อนมันมีโปรแบบหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ ก็เลยซื้อมา มันยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดีมากดีมาก แล้วก็ต่อไปลิป อันนี้ลาการ์ดใช้เป็นเบอร์ศูนย์สี่กับศูนย์สามนะคะ
อืม
อันเนี้ยดีมาก
มีถึงสองอันเลย
อันเนี้ยดีมากแบบมันแบบ
ปกติทายังไงแบบสองอันทาแบบ
ทาทับไง
ทาทับบอก
เกลี่ยไงเกลี่ย
อ๋
อ่า
อ๋อ
อแต่แต่ละ
ผสม
ผสมไง
เกลี่ย
แล้วก็อันนี้เป็นเอ่มโฟร์
โคยูทู
ยู ทู Jelly Tint อันนี้คือแบบสีมันแบบน่ารัก
อันนี้ฉันก็มี
เราก็มีสองแท่งเลย
อืม
ใช่มี
เราซื้อ
ใช่
ศูนย์เจ็ด
ซ้ำ
มีสองแท่งเหมือนกัน
ด้วย
แล้วก็อันนี้เป็นลิป Dazzle Me เป็นแบบเปลี่ยนตามค่า pH อะไรอย่าง
ลิปออยล์
อันนี้ดีมากเพราะว่านี่ก็
เงี้ย จริง
อันนี้เห็นใน TikTok บ่อยอยู่นะ
มี
อืม
มันถูกด้วยปะ
ใช่ใช่ถูกถ้าไม่ถึงร้อยมั้งใช่ไหม
เออหลักสิบอะ
แล้วก็สองอันนี้ก็คือเป็น โฟร์ ยู ทู อีกแล้ว อยากจะเห็นได้ว่าแบบ โฟร์ ยู ทู เป็นลูกรักมาก
ใช่รัก for you two มาก
เบอร์ศูนย์เจ็ดกับ สิบเอ็ด นะคะ นี่ ก็คือรัก โฟร์ ยู ทู มาก โฟร์ ยู ทู แบบลูกรัก
for you two มันถูกแล้วมันคุ้มมันสีมันดี
จริงดีจริงอ่ะพรีเซนเตอร์ดีอ่ะ
แล้วคอลเลกชันใหม่ที่ออกมาคือดีขึ้นเรื่อยๆทุกทีเลย
จริงแล้วพรีเซนเตอร์ดีมาก
พรีเซนเตอร์ดี
ใช่พรีเซนเตอร์ทุกคนอย่าไปลืมดูไปดูพรีเซนเตอร์กัน
พรีเซนเตอร์ดี
แล้วก็อันนี้ โฟร์ ยู ทู อีกแล้วนะคะ ลิปบัส นี่อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์ห้านะคะ
สีอะไร
ลิปออยล์สองกายอันนี้เอามาให้ดูอันเดียว แต่จริงๆมีทุกสี
เยี่ยม
ทำไม
แจ่ม
เยี่ยมเลยแล้วก็
ถึงเลือกสีนี้มาจากทั้งเจ็ดสี
ก็เพราะชอบสีม่วงที่สุด
ชอบสีม่วง
โอเค
แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็นลิปกดของเอิ่มชามิส
ชามิส
นี่ อันนี้คือดีมากต้องไปซื้อนะคะทุกคน
สามอันนี้อันแรกจะเป็นลิปของซาซิ เบอร์ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือเพื่อนซื้อให้แล้วรู้สึกว่ามันดีก็เลยไปซื้อซ้ำมาอีกอันหนึ่งซึ่งแบบมันก็ยังดีอ่ะทุกคนดีแล้วใช่
แปลว่าดีจริง ราคาถูกด้วยซาสิ
คือแบบ มันติดทนแล้วมันก็แบบ match กับทุกลุคได้
นี่เลย
เบอร์สิบเอ็ดทุกคนไปใช้ได้ต่อไปเป็นลิปบาสลิปบาส
เย้
<laughs> พรีเซนเตอร์หล่อเลยซื้อมาเบอร์ศูนย์ห้านะคะทุกคนใช้
จริงเบอร์เบอร์ เฮ้ยเบอร์เดียวกัน
ใช้ทาอันเดียวกับอันนี้ก็คือแตะตรงนี้ตรงกลางแล้วก็อันนี้ข้างๆแล้วก็เกลี่ยส่วนอันสุดท้ายเป็นลิปออยล์ซอกาสีเขียว
เย้
เราเชื่อทุกคนมีลิ
ทุกคนเลือกสี
ทุกคนต้องมี
ปออย
ใช่เพราะว่ามันสวยอะแล้วมันราคาถูกเลยเป็นสีเขียวแล้วมันทั้งบำรุงปากแล้วก็เปลี่ยนค่าตาม
อืม
พี เอช แล้วมันสีก็สวยมากด้วย
สีเขียวออกมาเป็นไงทำมา
จริง
สีเขียวออกมามันจะออกแบบชมพูชมพูใช่
ชมพูชมพู อ่า
แต่ว่าสีม่วงมันจะออกเป็นแบบ แดงๆชมพูหน่อยไหม
อืมอืมอืม
ใช่ เนี่ยสามอันแหละที่มีแล้วใช้ประจำเลย
ของเรานะคะ
ต่อมา
เราใช้นิเวียอันนี้มันมีสีนะทุกคนมันเป็น มันเป็นลิปที่ตอนแรกเราไปดูแบบรีวิวมาใช่ไหมแล้วคือมันจะออกน้ำตาลแต่ทาออกมาแล้วมันไม่น้ำตาลแล้วเราไปดูรีวิวมาแล้วเราก็หาซื้อที่ไทยแล้วมันแพงมากแล้วเราไปญี่ปุ่นแล้วเราเจอแล้วเราดีใจมากแล้วก็เลย
อีกแล้วคนคนคนนี้เขาได้ซื้อญี่ปุ่นเยอะนะ
แล้วอะเพราะว่าญี่ปุ่นถูกไงเพราะญี่ปุ่น
คนนี้
เออ
ถูกมากก็เลยแบบซื้อที่ญี่ปุ่นเยอะ
คนนี้เขาซื้อญี่ปุ่นเยอะนะ
จริง
จริงๆเรามีลิปอีกค่ะแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางก็จะมีแค่อันนี้อันเดียวเพราะว่าอันอื่นพก จะมีเป็นกาล่าแท่งเทาแล้วก็ชามิสสีเขียวอันนี้แล้วก็เพอริเพล่าแล้วก็ลากะ
ใช่ อุ้ยเพอริเพล่าดีไหม
ดีดีมากเพอริเพล่าแบบ
เบอร์อะไรของเพอริเพล่า
ที่มันเป็นรุ่น เอ็น ซี ที
อุ้ย
นี่ เอ็น ซีที
เอ็น ซีที
ถูกต้องเราซื้อเพราะมันมีใบ cover อะเราไม่ได้ซื้อเพราะ
อุ้ย
เอ็น ซี ที
เอา
อ้าวโอเคขอบคุณนะจบเลยทุกคนจบเลย
จบ
ทุกคนลากะไปตามได้ลากะที่แบบเราซื้อลิปแล้วแถมอันนี้มาใช่ไหมลิปเป็นเนื้อ gloss สี Peach Ring คือสวยืมาก
อ ม
พีสริงนี่จะออกยังไงส้มส้ม
คือแบบ ส้มหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ติดส้มขนาดนั้น
อ่
แบบพีช
พีช
า
พีชหน่อย
พีชชมพูชมพ
พีช
พี
ู
ช
ใช่ค่ะทุกคนสีพีชนะคะ
เอ
ค่ะ
อ
พีชค่ะ
ทำอะไรด้วย
อ๋อ ลืม เราจะแบบว่าต้องมีอุปกรณ์
ทำไมทำไม
นี
hot too hot
่
ฮอตทูฮอต
hot เออ hot too hot ต้องเข้า
ไม่คือเวลาแต่งหน้าบางทีแบบทาครีมกันแดดหรือทำมอยเจอไรเซอร์อย่างเงี้ยเราก็ต้องพัดให้มันแห
แห้งเร็วเนาะ
อ่ากระเด็นถึงคนข้างๆเลยค่ะ
้ง
พัดเออพัด
อ่ะก็หมดไปแล้วแค่นี้นะคะ เจ็บเมื่อกี้ทำอย่างนี้ <laughs> ก็หมดไปแล้วนะคะกับการรีวิวเครื่องสำอางเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางของพวกเรา ก็คือเนี่ยคือยังไม่หมดใช่ไหม อันนี้แค่เป็นแบบประจำวันประจำวันอืม
ใช่ ประจำวันแบบในโรงเรียนอะไรอย่างนี้
ใช่เวลาไปโรงเรียน
เออไปโรงเรียนไปโรงเรียน
แต่เราแต่งตอนไปเที่ยวอย่างเดียว ถ้าโรงเรียนเราจะทาแค่กันแดดกับลิป
อ่า
เออ
อ่
อ๋อ
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
าอันนี้ยังมีแบบคอนซีลเลอร์บ้างเพราะว่าใต้ตาดำนอนดึก
นอนดึกนี่นอนดึกมากทุกคนแบบ
เหมือนกันสุดยอด
นอนดึกนี่
นอน อันนี้ไม่เรียกนอนดึกนอนเช้าค่ะ
ทำอะไรคะ นอนนอนดึกทำอะไรกันนอน
นอนเช้าแล้วตื่นไปโรงเรียนกี่โมง
คนมันแบบ
ดึกทำอะไร
บ่ายโมง
ดูจนไหน
ทุกคนดูเดี๋ยว
มันมีธุระที่ต้องทำนะคะทุกคน
อ่ามีธุระ
อืม
ใช่แล้วมี
ธุระ
นอนดึกทุกคืนเลยนะ
เหตุผล
เหรอ
เธออะ
ใช่
งานยุ่งเนาะชีวิต โอเค งั้นก็ติดตามคลิปหน้าได้นะคะ เพราะว่าคลิปหน้าเนี่ย เราจะมาแต่งหน้ากัน
ใช่แล้วไม่ใช่แต่งหน้าแบบธรรมดาคือสลับกันแต่งหน้า
ใช่ต้องมารอติดตามกันว่าจะเป็นไงนะ
โอ้โห
แล้วคือจะแกล้งกันไหม
คะ ไม่แกล้งเรารักเพื่อนเรารักเพื่อน
รอดหรือล่วง ทุกคนต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ กด subscribe ไว้เลย
กดแชร์ด้วยกดไลค์ด้วย
ใช่
โอเค
กดให้หมดเลย คอมเมนต์ด้วย
กระดิ่ง คอมเมนต์
เย้
เครื่องสำอางใครนี่สุดนะคะบ๊ายบาย
เลย